คนเกาหลีทึ่งมีแบบนี้ในไทยด้วยเหรอ ให้อาหารเต่าที่เขามอ วัดประยุรวงศาวาสที่รวมความเชื่อแบบจีนมาผสมผสานเข้ากับความเชื่อแบบพราหมณ์พุทธเข้าด้วยกัน ที่คนเกาหลีไม่คิดว่าจะมีสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้อยู่ด้วย จนคนเกาหลีเองนะครับต้องพูดว่าวัดวัดวัดตามกันเลยทีเดียว ร้านอาหารไทยที่ได้รับคัดเลือกจากมิชลินถึง 5 ปีซ้อน อร่อยจนอยากกลับมากินอีกทำเอาพิธีกรในรายการต่างก็อิจฉาคนที่ได้กินอาหารไทยไปตามๆกัน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกับลุงรื่นกันอีกเช่นเคย คลิปนี้เป็นอีกหนึ่งรายการนะครับที่นำเสนอสถานที่ท่องเที่ยว และก็อาหารไทยได้อย่างน่าสนใจ ในชื่อรายการเที่ยวแบบบ้านๆขอไปอีกรอบได้ไหม มีพิธีกรที่ร่วมดำเนินรายการก็คือนะครับ อีซอกฮุน คิมชินยอง คิมจีมิน และก็ชเวแทซอง และผู้ที่พาชิมอาหารและก็ตระเวนไปตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ในไทยก็คือคิมไฮครับ ผู้ที่ถ่ายทอดเรื่องราวสนุกๆผ่านทางช่องทาง YouTube คลิปนี้นะครับถ่ายทำตั้งแต่สงกรานต์ที่ผ่านมา โดยคิมไฮนะครับ ได้พาทุกคนนะครับไปสรงน้ำพระที่วัดประยุรวงศาวาส โดยพิธีกรอย่างชเวแทซองนะครับ บอกว่าศาสนสถานของชาวพุทธในไทยที่ที่มีพระจะเรียกว่าวัดนั่นเองทำเอาพิธีกรแต่ละคนนะครับ เรียกวัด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 ตามกันใหญ่เลยทีเดียว คิมจิมินบอกนะครับว่า วัดในไทยมีสีสัน สดใสสวยงามจริง ๆ ต่างจากวัดที่เกาหลี คิมไฮนะครับบอกว่า ประเพณีสงกรานต์ในไทย ผู้คนจะพากันไปที่วัดเพื่อสรงน้ำพระพุทธรูป และก็ขอพรให้ชีวิตราบรื่นมีความสุข คิมไฮนะครับผายมือขึ้นไปแล้วก็บอกว่าไฮไลท์ของวัดประยุรวงศาวาสก็คือที่นี่ค่ะ สิ่งก่อสร้างที่เป็นรูปทรงแหลมๆนี้เรียกว่าเจดีย์คิมจีมินนะครับบอกว่าเจดีย์เหมือนเค้กที่มีวิปครีมเป็นกรวยแหลมๆเลยนะ ขณะที่พิธีกรชายอย่างอีซอกฮุนเองนะครับก็เห็นด้วย บอกว่ากรวยแหลมๆเหมือนวิปครีมจริง ๆ ด้วย คิมไฮนะครับบอกต่อว่าองค์การยูเนสโกเลือกให้เจดีย์พระประธาน วัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร กรุงเทพมหานคร ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งในการประกวดโครงการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมในภูมิภาคเอเชียและก็แปซิฟิก ประจำปี 2013 คิมไฮนะครับถามผ่านกล้องว่าดูสิ สวยใช่ไหมคะ แล้วก็ยังมีสถานที่พิเศษอยู่ที่วัดนี้ด้วย นั่นก็คือสถานที่ที่เรียกว่าเขามอ เราจะไปสัมผัสประสบการณ์การให้อาหารเต่ากันที่นั่นด้วย พิธีกรแต่ละคนนะครับ อุทานว่าเต่าเหรอ พอผ่านประตูเข้าไปแต่ละคนต่างก็ร้องว้าว ไม่คิดว่าจะมีสถานที่แบบนี้ด้วย เขามอก็คือการจำลองภูเขาแบบความเชื่อของชาวจีน ผสมผสานเข้ากับความเชื่อแบบพราหมณ์พุทธบ้านเรานะครับ อีซอกฮุนบอกว่าให้ความรู้สึกแบบไทยจริงๆ คิมไฮพาเดินไปที่ซุ้มแล้วก็บอกว่าเราต้องซื้ออาหารให้เต่ากันก่อนนะคะ ซึ่งก็มีทั้งกล้วยมะละกอและก็ลูกชิ้นนะครับ คิมไฮนะครับก็เลือกมะละกอจ่ายไปในราคาเพียง 20 บาทเท่านั้น คิดเป็นเงินวอนก็ตกอยู่ที่ราว 800 วอนนะครับ พิธีกรในห้องส่งนะครับ ต่างก็บอกว่าถึงที่ให้อาหารเต่าแล้วสินะ คิมจีมินนะครับบอกว่าโหน้องเต่ามารอกันเต็มเลย คิมไฮนั่งลงนะครับ แล้วก็ใช้ไม้จิ้มมะละกอส่งเข้าปากเต่าทีละตัวทีละตัวทำเอาอีซอกฮุนนะครับร้องอ๋อ เขาทำกันแบบนี้นี่เอง พิธีกรอย่างคิมชินยองนะครับ บอกว่าพอได้ปุ๊บก็หดคอเข้าไปในกระดองเลย แต่ละคนก็ส่งเสียงด้วยความเอ็นดูนะครับ โดยเฉพาะคิมจีมินบอกว่าน่ารักจังเลย อีซอกฮุนชีนะครับบอกว่าดูตัวนั้นสิ ยื่นคอมารอเลยเชียว แล้วก็มีบอลลูนคำพูดที่เต่านะครับ บอกว่าขอผมบ้างด่วนๆเลย คิมไฮนะครับให้อาหารเต่าไปแล้วก็พูดไปด้วยนะครับว่านี่เป็นประสบการณ์ที่มหัศจรรย์มาก การให้อาหารเต่าเนี่ยพิธีกรต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าเต่าน่าจะมีความสุขนะ กินกันใหญ่เลย คิมจีมินนะครับบอกว่าเหมือนอยู่ท่ามกลางเด็กๆเลย บางตัวก็แกล้งทำเป็นว่ายังไม่ได้กิน แต่กิน2ครั้งติดเลยตากล้องนะครับถามคิมไฮว่าให้อาหารเต่าแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง เธอตอบว่าอิ่มใจและก็รู้สึกสงบสุขคำบรรยายนะครับบอกว่าเป็นสถานที่ที่เยียวยาจิตใจได้เป็นอย่างดีเลยทำให้จิตใจสงบจริงๆ คิมชินยองนะครับบอกว่าท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้ แล้วก็ให้อาหารเต่าแบบนี้ไปด้วยจิตใจก็สงบแล้วก็อิ่มใจไปด้วย จากนั้นนะครับก็ได้เวลาลิ้มลองอาหารไทย คิมไฮพาไปที่ร้านหลี่เหลาที่ได้รับรางวัลมิชลินติดต่อกันถึง 5 ปีซ้อน บอกว่าที่นี่เป็นร้านอาหารต้นตำรับไทยแท้ๆเลยทีเดียว พิธีกรแต่ละคนนะครับต่างก็บอกว่าน่าอร่อยจริงๆ ทั้งที่ยังไม่เห็นอาหารกันนะครับ พอนั่งลงบนโต๊ะได้คิมไฮก็บอกว่าเอาละเดี๋ยวจะสั่งเยอะๆเลย พิธีกรแต่ละคนนะครับต่างก็ร้องว้ากันเลยทีเดียว ทันทีที่ราคานั้นปรากฏขึ้นมายังหน้าจอคิมชินจองนะครับบอกว่าเป็นราคาที่เหมาะสม สั่งมาเต็มโต๊ะยังไม่แพงเท่าที่เกาหลีเลย คิมจีมินก็หันมาเห็นด้วยพร้อมกับบอกว่าดีจริงๆเลยเนอะอาหารไทยเนี่ย พูดไปก็กลืนน้ำลายไปด้วยนะครับสำหรับคิมจีมิน พอภาพอาหารปรากฏขึ้นมาที่หน้าจอเท่านั้น พิธีกรแต่ละคนต่างก็ร้องหยาร้องว้ากันใหญ่เลย เพราะว่ามันช่างยั่วยวนยั่วน้ำลายดีจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นยำหมึก ปลากระพงทอดน้ำปลา ส้มตำปูม้าข้าวผัดปู สเต็กเนื้อ แล้วก็คอหมูย่าง รวมราคาอาหารทั้งสิ้น 1,800 บาท หากคิดเป็นเงินวอนนะครับ ก็จะตกอยู่ที่ราว 70,600 วอนนั่นเอง อีซอกฮุนนะครับชี้ไปที่หน้าจอแล้วก็ถามคิมชินยองว่ามีสเต็กด้วย แล้วก็อาหารเต็มโต๊ะแบบนี้ 70,000 วอนเท่านั้นเหรอ แล้วบอกต่อนะครับว่าที่คิมไฮเลือกมาแต่ละอย่างน่ากินทั้งนั้นเลย คิมไฮนะครับบอกว่าเธอไม่สามารถสั่งมากินได้ทุกเมนู เพราะฉะนั้นก็เลยเลือกมาแค่บางเมนูอย่างที่เห็น จานแรกนะคะก็คือส้มตำปูม้า ซึ่งคนเกาหลีจำนวนไม่น้อยน่าจะรู้จักส้มตำเป็นอย่างดี จากนั้นนะครับคิมไฮก็บีบเนื้อปูให้แต่ละคนดูว่าความสดนั้นน่ากินขนาดไหนทำเอาคิมจีมินนะครับถึงกับกลืนน้ำลายเลยแล้วก็ปรบมือไปด้วย ส่วนชเวแทซองนะครับก็มี react ไม่ต่างกันนั่นก็คือการกลืนน้ำลายตามไปด้วย พร้อมกับพูดว่าโหน่าอร่อยจริงๆเลย คิมไฮบอกว่าร้านนี้เป็นที่รู้จักของนักชิมเลยทีเดียว งั้นเรามาลองกันก่อนเลยนะคะ พูดจบก็ยื่นปูส่งเข้าปาก พิธีกรในห้องส่งนะครับอย่างคิมจินยองบอกว่าเป็นเครื่องเคียงที่ดีเลยทีเดียวสำหรับจานนี้ ซึ่งจริงๆแล้วส้มตำนั้นเป็นอาหารจานหลักเลยนะครับสำหรับคนไทยไม่ใช่ส้มผักครับที่เป็นเครื่องเคียง หลังจากที่ชิมปูแล้วคิมไฮก็ยิ้มออกมาแล้วก็บอกว่าร้านอาหารที่นี่ยอดเยี่ยมจริงๆ อร่อยจริงๆเลยค่ะ แล้วก็ส่งส้มตำเข้าปากต่อ จากนั้นเธอก็เขย่าตัวเองแล้วก็ร้อง ลากเสียงยาวๆไปเลยทีเดียว ดูท่าจะถูกใจมากครับ จากนั้นก็เป็นคิวของข้าวผัดปูทำเอาสองพิธีกรอย่างอีซอกคุนแล้วก็คิมชินยองต่างก็พากันร้องอาแล้วก็บอกว่าน่ากินจริงๆ คิมชินยองปรบมือพร้อมกับกลืนน้ำลายลงไปอีกหนึ่งอึกครับ อีซอกฮุนเอามือป้องปากหัวเราะเลยทีเดียว ไม่คิดว่าปูจะชิ้นใหญ่ขนาดนี้ แม้แต่ชเวแทซองนะครับยังหันไปถามคิมชินยองว่าเนื้อปูใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคิมชินยองหันไปถามคิมจีมินแล้วก็บอกว่าเนื้อปูชิ้นใหญ่เท่าข้อนิ้วพี่เลยดูสิพอป้อนเข้าปากเคี้ยวคิมไฮก็ยกนิ้วให้เลยทีเดียว จานถัดมาก็คือปลากระพงทอดน้ำปลานะครับทำเอาพิธีกรต่างก็ร้องอู้อากันใหญ่เลยทีเดียว คิมไฮนะครับบอกว่าเดี๋ยวลองกินส่วนนี้ดูก่อน จากนั้นก็ฉีกปลากระพงทอดน้ำปลาป้อนเข้าปากเคี้ยวไปคำสองคำคิมไฮก็ยิ้มออกมาแล้วก็บรรยายนะครับว่าไม่มีคำบรรยายใดๆนอกจากรอยยิ้มแห่งความสุข พิธีกรอย่างอีซอกฮุนนะครับบอกว่าดูสีหน้าคิมไฮสิบอกว่าเธอมีความสุขแค่ไหน ส่วนคิมจีมินนะครับก็เห็นด้วยบอกว่าสีหน้าคิมไฮบอกเลยว่ามันอร่อยจริงๆ จากนั้นนะครับคิมไฮก็ตักส้มตำวางบนปลาทอด พิธีกรแต่ละคนต่างก็ตื่นเต้นกันใหญ่ บอกว่ากินปลาทอดพร้อมกับส้มตำเหรอคิมไฮบอกผ่านกล้องนะครับว่าขอโทษคนที่อยู่ในสตูดิโอนะคะ ที่ฉันได้กินเพียงคนเดียวเท่านั้น สีหน้าของพิธีกรแต่ละคนนะครับ คงไม่ต้องบอกว่าอิจฉาแค่ไหน อีซอกฮุนกลืนน้ำลายตามไม่หยุด ส่วนชเวแทซองก็อ้าปากอยากจะงับตามไปด้วย แต่ก็ทำได้เพียงห่อคิ้วร้องอ้อ ตามเท่านั้น คิมไฮนะครับเขย่าตัวเองไปแล้วก็เคี้ยวไปบ่งบอกว่าเธอมีความสุขแค่ไหน จานถัดมาก็คือคอหมูย่างนะครับคำบรรยายนะครับบอกว่าอีกหนึ่งจาน signature ที่จะอยู่ตลอดไปก็คือจานนี้ คิมไฮจิ้มคอหมูย่างขึ้นมา 3 ชิ้นเลยทีเดียวทำเอาพิธีกรนะครับต่างก็พากันร้องโหกลืนน้ำลายตามเลยทีเดียว จากนั้นก็เป็นการกินแบบกวาดล้างของคิมไฮแล้วก็ตากล้องนะครับ ทั้งดูดปูกินทั้งปลา ไม่ต้องบอกนะครับว่าคิมไฮกินได้อร่อยขนาดไหน สุดท้ายก็เป็นอย่างที่เห็นในภาพเลยนะครับ คิมไฮบอกว่าอร่อยหมดทุกอย่างเลย รับรองว่าถูกปากคนเกาหลีแน่ๆ เธอว่าอย่างนั้นนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นมื้อเย็น คิมไฮบอกว่าถ้านึกถึงกรุงเทพคุณก็ต้องมาที่ตลาดกลางคืน ตลาดกลางคืนที่คิมไฮจะพาไปก็คือ ตลาดดีวันรัชดานะครับ พิธีกรอย่างคิมจีมินบอกว่าตลาดสะอาดดีจริงๆ อีซอกฮุนนะครับบอกว่าบรรยากาศดีน่าไปมากเลยคำบรรยายนะครับบอกว่าอาหารอร่อยอร่อยอะไรนะที่รออยู่ คิมไฮบอกตากล้องนะครับว่าฉันจะกินนี่ก่อนเลยเพื่อเรียกน้ำย่อย สิ่งนั้นก็คือมันฝรั่งย่างชีสนะครับทำเอาพิธีกรต่างก็พากันบอกว่าน่ากินจริงๆ หลังจากตักเข้าปากคิมไฮบอกว่าอร่อยมาก จนเต้นแล้วก็โยกไปมานะครับ แต่พอกินไปได้สักพักเท่านั้นแหละครับ เธอบอกว่าเธอคิดผิดแล้วครับ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่อาหารรองท้องหรือว่าเรียกน้ำย่อยแล้ว มันทำให้เธอรู้สึกอิ่มขึ้นมาจริงๆ จากนั้นก็เดินไปร้านทะเลถังสั่งชุดใหญ่แล้วก็พิเศษเลยทีเดียว รวมเพิ่มหอยเพิ่มเส้นสปาเกตตี้แล้วก็เบียร์ จ่ายเป็นเงินทั้งสิ้น 1,632 บาทนะครับคำบรรยายนะครับบอกว่าอาหารชนิดนี้ถูกเสิร์ฟในถุงพลาสติก พิธีกรแต่ละคนนะครับบอกว่ามันน่ากินจริงๆเลย คิมชินยองนะครับถึงก็ออกปากว่ายังไงก็ต้องลองอาหารชนิดนี้ให้ได้ คิมไฮสวมถุงมือแล้วก็ป้อนเข้าปาก จากนั้นก็โยกไปมา บอกว่ามันอร่อยจริงๆ ดูส่วนผสมพวกนี้สิ รสชาติดีมากเลย พูดไปก็ใช้มือนะครับ โกยให้ดูว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง ก่อนจะถามผ่านกล้องนะครับว่าคิดว่าฉันลืมอะไรไปหรือเปล่า จากนั้นเธอก็ยกแก้วเบียร์ขึ้นดื่มทำเอาคิมชินยองนะครับถึงกับลุกขึ้นปรบมือให้เลยทีเดียว ส่วนอีซอกฮุนนะครับบอกว่ามันต้องอย่างนี้สิถึงจะถูกต้องกินไปดื่มไปแบบนี้เลย จากนั้นนะครับคิมไฮก็หยิบเส้นสปาเกตตี้ลงไปคลุกทำเอาพิธีกรต่างก็พากันร้องหืมหาเลยทีเดียว บอกว่าบ้าไปแล้ว คิมไฮวางสปาเกตตี้ลงบนฝาหอยนะครับ ซึ่งก็เอามาทำเป็นช้อน แล้วก็วางทั้งกุ้งทั้งหมึกลงไปด้วยนะครับ เหมือนจะรู้ว่าคนในห้องส่งนั้นพูดว่าอะไร เพราะทั้งคิมจีมินและก็คิมชินยองนะครับ ต่างก็บอกว่าน่าจะวางอาหารทะเลลงไปด้วย ก่อนที่คิมไฮนะครับจะส่งเข้าปากแล้วก็เคี้ยวอย่างอร็ดอร่อยไปเลยทีเดียว ไม่นานนะครับ ทะเลถังก็ถูกจัดการลงไปอย่างง่ายดายคิมไฮนะครับบอกว่าทุกคนรู้ไหมว่านี่อร่อยมากแค่ไหน มากรุงเทพกันให้ได้นะคะ ก็เป็นอันจบคลิปนะครับ ซึ่งเมื่อดูจากจำนวนนักท่องเที่ยวที่มายังประเทศไทยนะครับ เกาหลีนั้นมาเป็นอันดับ 2 รองจากจีนเท่านั้น ณ เวลานี้นะครับ ขอบคุณมากจริงๆครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความสุขสนุกสนานนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะครับ ที่คอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับลุงรื่นสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ